สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณแม่จอยนะคะเนาะเดินทางคุณมาคุณแม่จอยค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเนาะคุณแม่จอยเพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นแม่เพิ่นตายไปแล้ว ได้สี่ห้าปีคุณแม่จอยว่าตายไปแล้วละสี่ห้าปีมาเข้าฝัน มากับหลาน มากับลูกกับหลาน ลูกหลานน่ะก็เสียไปแล้วคือกันค่ะท่านผู้ชม มากับลูกหลานสองสามคน สิเป็นเลขดีเด็ด เลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับคุณแม่จอยพร้อมๆกันนะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปเบิ่งคลิปของคุณแม่จอยพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่หนูกายนะครับ
คุณแม่หนูกายสวัสดีค่ะ
แม่หนูกายครับท่านผู้ชม
แม่หนูกายค่ะ
แม่หนูกายแม่จอย
ครับแม่จอยก็ได้แม่หนูกายก็ได้เนาะครับพอเทืองเนาะ
แม่จอยสมบูรณ์
ครับ
<laughs> แม่จอยบ่แม่นบ่แม่นชื่อจอยหรือตัวจอยบ่แม่นนะครับชื่อชื่อจอยอยู่คนสมัยคุมื้อแต่ว่าตัวสมบูรณ์คือหยังนี่
<laughs> ครับผม
<laughs> มาฟังเบิ่งความฝันนะครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับครับพอเทือง
เฮาเดินทางมาแล้วเฮาก็ต้องมาสอบถามความฝัน เคยเอาอยู่ได้เที่ยวหนึงเนาะ
เคยเอาอยู่ครับเคยทายอยู่ครับ
งวดนี้เป็นจังไดเหรอ
ของคุณแม่ งวดมหันกะ
เสียดเป็นบ่
เฉียดฉิวนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม
โอ้ยเสียดไปหน่อยหนึงครับงวดที่มาถ่ายตอนเดินทางมาหาน้องอัน
ครับผม
น้องกุหลาบครับผม มางวดนี้ก็ได้อยากมาถาม แม่จ้อยอีก
ครับ
หรือว่าแม่หนูกายนี่แหละครับ ว่ามีความฝันบ่
โอ้ยฝันอยู่บางมือสองมือนี่ล่ะ
โอ้ฝันมือสองมือเนาะ
อืม
ครับ เป่าสู่ฟังนะครับคุณแม่
บอกสู่ เอฟ ซี ฟังเนี่ยฝันว่าจังไดเนี่ย
ฝันเห็นแม่ แม่ แม่ข่อยนี่ล่ะ <laughs> ตักกะมาจะใส่ล่ะเราก็มีเล็กน้อยมาสองสามคน
มีเด็กหน่อยมานำ
เออ มีเล็กน้อยมานำเขาก็แต่ว่าเรา เราบ่ปากเราบ่เว้าเรานั่งเฉยอยู่ นั่งผู้เดียวเรากับเด็กน้อยหั่นล่ะบนผู้เดียวกับเด็กน้อยหั่นล่ะ
เด็กน้อยจักคนก็
เด็กน้อยสองสามคนมันเล่นดินอยู่
โอ้เด็กน้อยสองสามคนครับ แม่นี่ยังมีชีวิตบ่ครับ
ไม่หนังก็ตาย
เราตายแล้ว
ตายหลายปีสี่ห้าปีแล้ว
โอ้ตายสี่ห้าปีแล้ว ครับ จังไดต่อคุณแม่
ก็ได้คิดว่าคันฝันเห็นเราหั่นไผฝันก็ตาม แต่ว่าเด็กนำอายุเรา
เลขนี่นำอายุเล่านั่นล่ะ
อายุเราหกสิบเจ็ด
เคย แม่จอยเคยฝันแนวนี้เคยฝันแนวนี้แต่ก่อนนั่นมันจะออกเลขอายุเราแม่นบ่
ออกอายุลาว
อืม
แต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อ
อืม
เที่ยวเที่ยวก่อนๆผู้เทื่อฝันนี่จะบ่ได้ซื้อเที่ยวนั้น
อืม
เที่ยวนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนมาฝันใหม่
เออฝันสองสามมื้อนี่ล่ะ
ฝันสองสามมื้อนี่
เออ
โอ้ครับครับครับพอเทื่องฝันสองสามมื้อนี่ครับ
อืม
อืมเป็นเลขอายุเราแต่หมายจะออกอายุเราวันซะ
ถ้าคันคันฝันเห็นลาวน่ะไผฝันก็ตามแต่ว่าออกอายุลาว้
โอ
มาแท้
อืม
โอ้ยมาแท้ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาหาแม่จอยเพิ่นมาว่าจังไดแหน่
แต่ว่าเราบ่ว่าหยังเราบ่เว้าหยัง
บ่เว้าหยังแม่นบ่มาแบบแบบ
อืม อืมว่าเราก็เป็นคนบ่มักเว้ามักปากนะ
อืมครับครับครับ
อืมแต่มีชีวิตก็บ่ค่อยมักเว้าอยู่แล้ว
อืม
มามาก็เลยบ่เว้า
อืม บ่บ่เว้าเรา
แต่ว่าว่าธรรมดาของคนที่เสียชีวิตไปนี่ก็มาหาคนเป็นนี่สมัยเพิ่นจะบ่ค่อยเว้าเนาะ เพิ่นจะบ่ค่อยเว้าเด้ อืม
พี่กับคนเนาะ
ครับ
ครับ
บ่อยากเว้า
อืม
มากับเด็กน้อย
เอาเฮ็ดหน่อยจังคน
สองสามคน
เล่นอยู่
เด็กน้อย
เป็นเป็นลูกหลานแม่จอยนี่บ่หรือหรือว่าแม่จอยรู้จักบ่คนเด็กน้อยที่มานำน่ะ
เล็กน้อยก็ลูกหลานลูกเราก็ตายหลานเราก็ตาย
โอ้
ผีเด็กน้อยที่สั่นนี่พอเทื่อง
อ๋อ
แม่น
ตายตายตาย
มานำกันกับลูกกับหลาน
ลูกเราก็ตายผู้หนึ่งตั้งแต่มันได้สองปีพู้น
อืม
ห่วยสร้างเป็นแท้บาดนี่
น้องข้อยนี่ล่ะ
อ
สร้างเป็นแท้คืรับ
บาดนี้ก็หลานข้อยก็เป็นบ่าวน้อยสิบสี่สิบห้าปี
ม
โอ
มันก็ตายมันก็ตายหลายปีแล้วล่ะ
้
โอ้ย
ว่า
เออเว้ามากคนหัวลูกอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ตายก่อนตายก่อนแม่ใหญ่นี่ล่ะ
อืมแสดงความเสียใจนำครับ
แม่ใหญ่จังมาตายนำก้น
อืม แสดงว่าแม่นเพิ่นไปอยู่นำกันนี่เนาะ
อยู่กันจักแล้ว
แสดงว่าไปอยู่นำกันเพิ่นมากลับมาหามาเล่น
ไผฝันก็ว่าแต่อั่น มีเด็กน้อยอยู่นำลาวนะ
โอ้ครับครับขนคิงลูกหยาบๆเลยเด้นี่
บ่แม่นขนคิงแล้วขนหัวพุ่นล่ะลูก
ว้ายครับๆๆๆ
อืม
อืมมากับลูกกับหลานที่เสียชีวิตไปนำกันครับท่านผู้ชม แต่ว่าแม่แม่จอยว่า ถ้าเพิ่นฝันเห็นแม่แนวนี้ส่วนมากตัวเลขจะเป็นอายุเรา
เราหกสิบเจ็ดปีแล้วเสีย
โอ้แสดงว่าเราเสียเสียโดนแล้วแม่นบ่ครับ
เสียเลยสี่ห้าปีนี่ล่ะเราเสีย
อืมก็แม่นยังก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่าปีเนาะ
อายุหกสิบเจ็ดปี บ้านเลขที่ของคุณแม่
อ้าว
หนูกายนี่เท่าใดครับ
เรา
สี่สอง
เราบอกถึงเราก็น้ำตาไหลเป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สี่สอง อืมครับครับครับ
พ่อแม่ผู้ที่อายุไปมาหา
อืม
ลูกหลานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อายุ หกสิบเจ็ดปีบ้านเลขที่สี่สิบสอง
หกสิบเจ็ดปี ครับพ่อเทือง
อ๋อ มาหามาหาอยู่อยู่อยู่บ้านอยู่สวนหรือหรืออยู่ในอยู่ในหมู่บ้านครับผม
อยู่หน้านี่ล่ะอยู่ทุ่งนานี่ล่ะ
อยู่หน้าแม่นบ่ อืม แสดงว่าตอนมีชีวิตเพิ่นก็ออกมาอยู่แต่นานเรื่อยๆที่สันมาหน้าเรื่อยที่สัน
เราก็มาเรื่อยอยู่
อืม
มาหาเฮ็ดหาหาแต่ข้าวจริง
อืม
มาหาดู
ครับ
มันมันก็เป็นเป็นหน้าที่บ่ไกลบ้านเนาะแม่จอยเนาะก็บ่ค่อยไกลบ้านครับผม
ก็บ่ไกลบ้านเด้นี่นี่บ้านอยู่นี่
อืมมันก็บ่ไกลบ้าน
ครับ
เป็นหน้าที่ไกลบ้านนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ยังยังห่วงห่วงอยู่ในอัน
หน้าตีนบ้าน
อย่างนั้นเนาะห่วงลูกห่วงเต้าเนาะ
ครับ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 ยังมีห่วงอยู่
แม่น
ครับ
ถึงว่ามามากับลูกกับหลานโอ้ผู้เสียชีวิตไปมีแต่ลูกหลานก็เสียชีวิตไปก็มี มานํกันจูงแขนกันมา อืมเพิ่นเพิ่นบ่บ่บอกอิหยังเลยบ่
บ่เพิ่นบ่เว้าหยัง
บ่อยากว่าอยากได้บุญอยากได้หยังเลย
อืมบุญก็เฮ็ดให้ล่ะ
<chuckles>
มันสิจั่งใด
บุญก็ สิได้หยังสิได้หยังอีกเนาะครับเนาะ
มาซื่อๆนี่ล่ะมา
มีมี
เพิ่นมาเพิ่นมาให้โชค
มาให้โชคมาให้โชค
มาให้โชค
อืม
เป็นห่วงเป็นเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานก็มาให้โชคเพราะว่า
อืม
ครับ
แม่จอยว่าเคยฝันเห็นแล้วมันออกหกเจ็ด หกสิบเจ็ดอีหลีครับท่านผู้ชม
ครับ
เราก็ต้องฟังไปตามแม่จอยเนาะ
ครับ
ฝันแนวใดอีกอยู่บ่แม่จอย
ฝันเท่านี้ล่ะ
ฝันแต่คุณยายมาหานี่บ่
ฝันตั้งแต่ย้ายมาหานี่ล่ะ
อืม
อืม
ครับ
หลังหลังจากนั้นมาก็บ่ฝันอีกบ่บ่ฝันว่าได้อยากได้กินบ่ได้สิ่งใดของบ่มีบ่
บ่บ่ฝัน อือ บ่บ่ฝันหยังซ้ำฝันล่ะ
อืม
ครับ โอ้
เอา
ฝันสองสามมื้อนี่ล่ะ
ก็ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันสองสามมื้อ
เออสองสามมื้อนี่
ครับ
หกสิบเจ็ดปี
ล่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
แม่ผู้ตายน่ะบ่
ว่าเจ้านั่นล่ะครับคุณแม่แม่ใหญ่นั่นล่ะคุณยายนั่นล่ะครับ <chuckles>
เนี่ยจะว่าได้ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปีเนาะคุณแม่เนาะพศศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ
ศูนย์เก้า
พศศูนย์เก้าเบาแอมเราทงไลเบิ่งว่าห้าสิบหกปีครับท่านผู้ชม ปีมะ เมียครับ
นี่
ปีมะเมียครับปีมะเมีย ก็ถือว่าห้าสิบหกปีก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งนำกันไว้เนาะพ่อเทืองเนาะ
แม่น
กันไว้ครับ
ศูนย์เก่าออกไปมันมาได้ศูนย์เก่า
ครับ <laughs> พศศูนย์เก้า <chuckles> ครับผม
ออก ออกไปบ่ได้ไหนนี่ได้ศูนย์เก่า
ครับ
เอาเอาก็ลองมาคิดเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอายุคนคุณยายที่เสียชีวิตไปก็หกสิบเจ็ดปี
หกสิบเจ็ดปี
ครับบัดนี้ที่สี่สิบสอง
ครับ
อายุของแม่จอยนี่ก็อายุห้าสิบหกปีครับผมเกิดพศศูนย์เก้าเนาะไปมาก็ลองเอาไปจัดเบิ่ง
ครับ
ไปลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะบ่แอมเนาะเฮาก็บ่ขอชี้แนะเนาะไปมาก็ค่อยจัดบ่มาก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะ
ครับพ่อเทือง ครับ
เอาไปมักก็ลองเอาไปคือว่าล่ะครับบ่มักให้ให้เบิ่งเบิ่งคือเก่าล่ะครับผมเนาะสนับสนุนผู้เดินทางมาหาคลิปแล้วครับผมเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณแม่จ้อยครับผมที่
สวัสดี
ขอบคุณค่
ให้ความฝันดีๆ
ครับขอบคุณคร
ะขอบคุณ
ตัวเลขเด็ดๆไป
ับ
ค่
แบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟน
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ะ
ช่องเนาะ
เดี๋ยวท่องมีสามดาวกับสเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ท่องมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่จอยนะคะเนาะเลขของคุณแม่จอยกับท่านผู้ชม คุณแม่จอยเพิ่นฝันเห็นแม่เพิ่นเสียไปแล้วกับหลานหลานก็เสียไปแล้วค่ะท่านผู้ชม หลานมากับหลานสองสามคน เสียแล้วทั้งสามคนเลยค่ะท่านผู้ชม คุณแม่จ่อยว่าอายุของคุณแม่ที่เสียไปแล้วก็หกสิบเจ็ดปี ฝันเห็นคุณแม่ย่ามใดเลขของคุณแม่อายุของคุณแม่ออก คุณแม่จ่อยว่าหกสิบเจ็ดปีค่ะท่านผู้ชมหกสิบเจ็ดปี บ้านเลขที่ก็สี่สิบสอง อายุของคุณแม่จ่อยก็ห้าสิบหกปีพศศูนย์เก้านะคะเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคโชคมันมันเฮงเฮงรวยๆ ค่ะงวดนี้ สวัสดีค่ะ